Week นี้เป็น week ของที่แม่คนเลือกเพลงให้นักเรียนทุกคน ซึ่ง ครูเองก็ตื่นเต้นว่าคุณแม่แต่ละคนจะเลือกเพลงอะไรให้นักเรียน ซึ่งสุดท้ายคุณแม่ก็คลอดเพลง ที่ ที่มากับทุกคน หลายคนก็ตกใจเซอร์ไพรส์ไปตามๆกัน ตอนนี้คงทำใจได้แล้วว่านี่แหละที่ฉันจะทำให้กับแม่ เป็นของขวัญให้กับแม่ จำได้ไหมว่าวันที่เราเกิดนั่นน่ะ วันที่เท่าไหร่ปอน
สามสิบกรกฎาคมครับ
สามสิบกรกฎาคม ของพี่เมย์เกิดวันที่เท่าไหร่
แปดกุมภาพันธ์ครับ
แปดกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีไหม
ไม่ใช่
ใกล้ๆเหรอ ก่อนวาเลนไทน์
ฮาเลย
แปดกุมภาสามสิบกรกฎาคมพี่
ยี่สิบสี่พฤศจิกา
พฤศจิกายน
ยี่สิบสองเมษายนครับ
ยี่สิบสองเมษา
สิบแปดกันยา
สิบแปดกันยา
สิบสามเมษายน
สิบสามเมษา
ยี่สิบสามสิงหา
ยี่สิบสามสิงหา
สิบแปดธันวาค่ะ
สิบแปดธันวา
ยี่สิบแปดพฤษภาค่ะ
สิบแปดพฤษภา
แปดเมษายนครับ
แปดพรรษาแปดเลยนะ แปดเลยนะ
เมษายน
แปดเมษา แต่เราได้ยินเป็นพรรษาจริงๆนึกว่าเธอบวชมาแล้วแปดพรรษา แปดเมษาโอเคครับพี่น้ำเกิดวันที่อะไหร
หกพฤศจิกา
หกพฤศจิกายนนะครับก็ นะดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ แล้วก็ได้มาได้ดีใจอีกครั้งหนึ่งตอนที่ได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นความดีใจอีกอันหนึ่งของนักเรียนก็ได้
เดี๋ยวน้ำมัน
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวใครได้อะไรเดี๋ยวเดาเดากันว่ามันคืออะไร โอ้โหนายนี่ได้ตัวนี้เลยเว้ยเฮ้ย
เน่
ทีนี้ได้มา
อันนี้อะไรอ่ะ
มัมมัมมัมเว้ยเฮ้ย
มอมมอม
กูกูกูเว้ยเฮ้ย กูไก่ไม่ไม่ครบคนนะเออเออครบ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 
มัมหนูหล่น
กูกูกู
มอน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 
G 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 baby baby baby
นี่กีกีกีไหนใครได้ตัวอะไรบ้าง
มอม
เธอได้อะไรน่ะ น่าจะเป็นตัวกีกีกีเธอได้ตัวอะไร น่าจะเป็น
ผมก็น่าจะเนเหมือนกันครับ
เนเนเน
ครับผม
เนเนเนอะไรเนี่ย
นี่ครับ
เนเนเน ใช่ป่ะเอ็มได้มอมมอมมอม เนเนเน มอมมอมมอม มอมมอมมอม กูกูกู กูกูกู จีจีจีอะไรวะ โอ้มเพียงขอให้เสียงหาย ล้อเล่นนะ ของนี่ศักดิ์สิทธิ์นะจะบอกให้นะเขาลงของไว้เรียบร้อยแล้วนะ กีกีกีพูดพร้อมๆกัน กีกีกี เนเนเน มอมมอมมอม go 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 กูกูกู กะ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  อันนี้เอาไว้กินนะมันเป็นเค้กนะครับเพราะเราทำมาให้แต่ลำพังอันนี้นะมันคงกินได้ไม่อิ่มหรอกนะก็เอาไว้เป็นที่ระลึกว่าเรามอบให้จะให้เท่านี้หรือมันก็น้อยเกินไปเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเดี๋ยวมีให้ อ่า
คุณโรจน์สวัสดีครับ ไม่ใช่ยาลี ขับขับรถมา เฮ้ยกินแล้วไม่รู้อ่ะ ถ่ายรูปมา รอเล่น ใช่ป่ะ
อย่าเพิ่งกินเลยเราได้ปุ๊บแม็กเลียเลย
ครูครับละลายครับครู
อ่าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์มา
รู้แล้ว
รองเท้า
เท้า
ให้แกใส่
เท้าแก้ว เท้าใครใส่ได้
เอาโต๊ะดีกว่าเอาโต๊ะดีกว่าเดี๋ยวมันจะร่วง
ต่อได้
ไม่มันต่อไม่ได้คือมันหักเป็นเศษ
ให้มาดูก่อนให้มาดูเซอร์ไพรส์มารุมกันตรงนี้
เปิดมาเป็นแบบหนูแฮมสเตอร์ ไม่ใช่
มินเนี่ยนแมว ให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆ
ตื่นเต้นอ่ะ
แต่ แต่ อ่าถอยไปถอยไปถอยไปเราโชว์ทางบ้านให้เขาได้ดูหน่อยหนึ่ง นะจะให้ทุกคนได้เห็นว่า วี หนึ่งไหน วี หนึ่ง อ่า วี หนึ่งถอยออกไปก่อนถอยออกไปกับทุกคน ต่อแถวต่อแถวถอยออกไปถอยออกไปครูก้อยครูก้อยระวังร่วง ครูก้อยระวังร่วงอ่า วี หนึ่งอ่าต่อแถวต่อแถวพบทวี
คนแก่มาแล้ว
มีนิ่งด้วยเนี่ยเขามีมีนิ่งด้วยใช่ไหมอ่ะ นี่ วี หนึ่งนะกินยาตลอดและเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม วี หนึ่งนะระวังนะครับนะอันนี้ทานได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็น วี หนึ่งสวยดีนะปิดปากไว้เข้าใจไหมอ่าไป โอเค วี สอง วี สอง วี สอง นี่เป็นอ่าฝึกฝนให้เยอะๆเลยใน วี สองเนี่ยนะใส่หมวกด้วย อ่า นะ วี สาม ล่ะ
ร้องไห้ทำไมเนี่ย อะไร
อยากได้อยากได้
ร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยน้ำลายยืดเลยโอ้ กินเก่งกินเก่งเรียกว่ากินเก่งขนมอยู่ตลอดเวลา วี สี่ วี สี่ นี่จ้ำม่ำเลย เฮ้ยมีพุงด้วย มีพุงด้วยเว้ย วี สี่
จนเนี่ยจะได้จน
เฮ้ยดีๆ วี ห้า วี ห้า
ผมครับผม
มีกีตาร์เล่นกีตาร์แล้วก็เล่นกีตาร์นะให้คุณแม่นะครับโอเคดีมาก
ครับหล่อเลย
วี หก
ครับ
ตัวตลกแห่งบ้านเลยนี่ชอบแกล้งคน โจ๊กโจ๊กโจ๊ก วี แปด V แปด ผม ทรงนี้เลยนะทรงนี้เลยนะเป็นคนมีความรักช่วยแจกความรักให้คนไปทั่ว V เก้า V เก้า คนหลายใจในปูน
มีมงกุฎมีมงกุฎเป็น
เป็นนางงาม เป็นนางงาม V สิบ V สิบ ขี้เกียจนอนตลอด
น้ำลายยืดด้วย
น้ำลายยืดนอนตลอด นะ V สิบเอ็ด นี่ตดตลอด
คุณคุณ หนูไม่รู้มองอยู่มันคืออะไร
ตด
โหน้ำ
สัญลักษณ์แกนะตดตลอด จนเพื่อนเขารู้อันนี้มีสอนเป็นวีที่ครูไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่สีผิวไม่ใช่นะ
โอ้โห
อ่ารอน้ำหอมอ่า
อมพ่อมันมั่วค่ะ
อ่านี่อ่า
จักรแล้
เหม็นจักรแล้เออ นะโอเค ฮะเธอรู้เปล่านี่เค้กนี่ใครทำคุณรู้เปล่า แฟนไก่ นะก็
ขอบคุณครับนะครูโรจน์เป็นคนอุดหนุน
นะก็ขอให้นักเรียน มีความสุขมากๆแล้วกันในวัน ในวันแม่ในวันแม่แล้วก็ ถือว่าเธอเธอเธอมีมีบุญนะได้ได้ได้เข้ามาอยู่ในในบ้านหลังนี้ด้วยกันครับครูก็มีบุญที่ได้ดูแลพวกเธอแล้วก็คุณแม่ก็ได้มอบเพลงนี้อยากจะเห็นพวกเธอร้องเพลงที่เธอที่เธอจะต้องร้องในวันพรุ่งนี้เนี่ย ให้คุณแม่ฟังขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันไม่เป็นไรหรอกนะก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันสิ่งที่อยากจะฝากบอกไว้ก็คือขอให้ตั้งสติให้ดีๆทำให้ดีที่สุด แล้วก็จำไว้นะว่าใครออกไปก็แล้วแต่ อย่ามัวแต่ร้องไห้ ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบอีกหนึ่งเพลงคือเพลงธีมของตัวเองนะครับก็สลัดความเศร้าโศกนั้นออกไปปุ๊บแล้วก็กลับมาร้องเพลงธีมให้ได้พรุ่งนี้หวังว่าอะไรใครจะออกไปก็แล้วแต่จะได้ยินเพลงธีมนะครับนะคุณครูมีอะไรไหมคุณครูมีอะไรไหม เอาเค้กวางไปแล้วเราก็กอดอีกสักทีหนึ่งได้เวลาที่เธอจะต้องนั่นละ
เฮ้ยวางคนเก้าอี้
กล่อง แล้วกินซะไม่ต้องเก็บไว้ เก็บแล้วมันจะเสีย
ต้องปิดไว้
บัตเตอร์อร่อยมากเลย
แต่มันแต่มันน้ำแข็งอ่ะ
ถ้ามันกินกูกินนะ
เฮ้ย
ใส่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวมันเป็นไอ้น้ำเกาะแล้วมัน
ละลายอ่ะ
มันใส่ตู้เย็นไม่ได้เหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ก็ทานเค้ก
อ้าวเหรอเราก็นึกว่าต้องใส่ตู้เย็น
สีก็จะไหลมาเยอะ
อ้าว
เค้กอร่อย
อะไรก็ได้ปะใครอยากจะทำอะไร <coughs> เพื่อไม่มีอะไรแล้ว
กินเลยออกมากินเลย
ไม่ ที่มันนู่น
เอาไว้นานไม่ได้คน
อืม
เอาไปแกะ
มาถ่ายรูป
เอากัน เฮ้ยเอานั่นมาสิเอาอะไรนะกล้องของพวกเธออะ
แล้วหนูจะเอาไปไหน
เออเราลืมถ่ายรูปอ่ะวันนี้มาถ่ายรูปมันหน่อยดิ
เอามาคนเดียวเลยคนเดียวเลยมุกเลยมุกเลย
กล้องถ่ายกล้องมุกเหรอ
ถ่ายกล้องมุกเลยมา
เออจริงๆอ่ะ
บลูทูธไง
เออ
โอ้โอ้
ขอ พี่ทีมงานสักคนได้ไหมมาถ่ายรูปให้หน่อยนึงอ่ะ
กล้องหน้าไหมคะ
แล้วเรื่องนะ
ใกล้ไป เอากล้องหน้าไหมกล้องหน้าก็ได้
เฮ้ยใครถ่ายใน เอ เอฟ ปะเนี่ย
วัด อะไรทำมันเยอะแยะฟังชงฟังก์ชันเลย
ไม่รู้จักขอพี่หนึ่งพี่
นี่สิบวิป่ะ
อ่ะแล้วคนอื่นนะเฮ้ย
ไม่นับ
ครูอ่ะแล้วครู
อ่ะ
ครูอ่ะ
ต้องขยาย
ลองก็ ตั้งแถวเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกันเราก็จะมีรูปเก็บไว้ทุกวีคสำหรับ
หน้าเราเตี้ย
คนที่
ไม่อยากถ่ายหรอกพี่
โน่โน่โน่เดี๋ยวจะมีคนถ่ายจะมีพี่ทีมงานถ่ายให้
พี่ไม่ค่อยอยากถ่ายหรอก
มา
ไม่ค่อยถ่าย
อุ้ยอุ้ยระวังเดี๋ยวร่วง
นั่งนั่งนั่งมา
ผมก็ต้องอยู่ข้างหน้าสิจะได้มองเห็น
เอากล้องใครสักกล้องหนึ่งขอยืมของใคร
เราเอาเค้กวางไว้ได้ไหม
คนข้างหน้าถือเค้กซี
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคือการบังพี่ภูมิ
ถ่ายหน่อยได้ไหมไม่เป็น
แล้วเดี๋ยวเค้กกับความ
หัวเราะให้เดี๋ยวเออตีหัวทิ่มจักรจันทร์
อืม
เดี๋ยวตีน้อง
ดู
น้องจะไม่บัง
แล้วมันจะเห็น
อ๋อ อ๋อความ
เออ เปิด
อืมว้าวเค้กหน้าด้วย
อ่ะเฮฮานะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เย้